ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เอฟเฟกต์ฝรั่งเตะหมอนะครับปปช.ภูเก็ตลุยสอบเจ้าหน้าที่รัฐออกเอกสารสิทธิ์วิลล่า 32 หลังชอบหรือไม่นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับบางทีนะครับอาจจะต้องขอบคุณฝรั่งคนนี้นะครับที่ไปเตะหมอทำให้ตอนนี้นะครับสิ่งที่ออกมาทำให้นะครับมีการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีการออกเอกสารสิทธิ์ต่างๆนะครับในนะครับที่ดินสาธารณะเนี่ยออกมาเปิดเผยซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเรื่องนี้ไม่เป็นประเด็นและไม่เกิดขึ้นมานะครับก็คงจะไม่มีการขุดไม่มีการคุยเรื่องนี้และไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับประชาชนเองก็ไม่ได้รู้รับรู้ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ประชาชนทุกคนนะครับที่รักประเทศชาตินะครับหวงแหนสมบัติของชาติต้องลุกขึ้นออกมาตั้งคำถามลุกขึ้นออกมาวิพากษ์วิจารณ์ลุกขึ้นออกมาวิเคราะห์ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและ ต้องช่วยกันชี้เบาะแสชี้ข้อพิรุธชี้ข้อสังเกตนะครับที่ต่างๆสถานที่ต่างๆที่มีข้อพิรุธอย่างที่บอกว่านะครับท่านทุกท่านลองคิดดูนะครับว่าฝรั่งนะครับต่างชาติที่บอกว่าเป็นมาเฟียเป็นชาติใดก็แล้วแต่ผมไม่พูดถึงชาติไหนนะครับทุกชาติที่เป็นมาเฟียเมื่อเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเขาจะเป็นมาเฟียได้ยังไงถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐหน่วยงานของรัฐ ไม่หนุนหลังไม่สนับสนุนไม่ร่วมมือด้วยนะครับพวกเขาจะเข้ามาเป็นมาเฟียได้ไงในเมื่อเขาเข้ามาเป็นมาเฟียเจ้าหน้าที่ของรัฐก็จัดการใช้กฎหมายจัดการดำเนินคดีแต่ทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นคนสนับสนุนหรือเปล่าเป็นคนอำนวยความสะดวกหรือเปล่าเป็นคนที่รับสวยรับสินบนนะครับและอยู่ภายหลังและให้นะครับต่างชาติเหล่านี้นะครับออกหน้าหรือเปล่าแล้วตัวเองรับทรัพย์หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของนะครับผิดกฎหมายต่างๆถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่เข้าไปร่วมด้วยกับขบวนการไม่มีทางทำได้อย่างแน่นอนเพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐถ้าบังคับใช้กฎหมายสักอย่างเดียวทุกอย่างไม่มีใครทำอะไรได้แต่เพราะว่าวันนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเจ้าหน้าที่ของรัฐอำนวยความสะดวกหรือเปล่าสนับสนุนหรือเปล่านะครับหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐร่วมด้วยหรือเปล่าตรงนี้ต่างหากนะครับวันนี้นะครับประชาชนต้องลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ลุกขึ้นมาตั้งคำถามลุกขึ้นมาช่วยกันตรวจสอบนะครับถ้าวันนี้ไม่กล้าพูดส่งข้อมูลมาครับไม่กล้าคำถามมีอะไรมาเดี๋ยวผมจะช่วยในการเปิดโปงเองและก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะประชาชนอย่างพวกเราคงจะนิ่งนอนใจเหล่านี้ไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะถ้าข้าราชการไม่ดีข้าราชการชั่วข้าราชการเลวข้าราชการจันไรอย่าเอาไว้มากินเงินเดือนนะครับจากภาษีของประชาชนกินเงินเดือนจากภาษีของประชาชนยังทำงานรับใช้นะครับผู้มีอิทธิพลนะครับรับใช้มาเฟียนะครับ ช่วยกันฮุบสมบัติของชาติอันนี้ก็ไม่สมควรนะครับเอฟเฟกต์ฝรั่งเตะหมอปปชเนี่ยภูเก็ตลุยสอบเจ้าหน้าที่รัฐออกเอกสารสิทธิ์วิลล่า32หลังชอบหรือไม่ การลงพื้นที่ของทีมนะครับปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ตเพื่อตรวจสอบและสืบสวนหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเด็นปัญหานะครับทั้งการก่อสร้างรุกล้ำพื้นที่สาธารณะการออกเอกสารสิทธิ์พื้นที่ทั้งแปลงกว่า120ไร่ซึ่งทราบว่ามีวิลล่าอยู่ประมาณ 30-32 หลังโดยจะตรวจสอบข้อมูลว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือข้าราชการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่และหากพบว่าในกรณีใดมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทางสำนักงานปปง.จะเร่งดำเนินการตรวจสอบพร้อมไต่สวนเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชนกรณีนายฮูดบิสฟอร์นะครับหรือนายเดวิดเนี่ยชาวสวิตเซอร์แลนด์เจ้าของพูลวิลล่าและเจ้าของศูนย์อนุรักษ์ช้างถูกแจ้งความดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายแพทย์หญิงโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตหลังเข้าไปนั่งพักที่บันไดของวิลล่าแห่งหนึ่งบริเวณหาดยามูนะครับตำบลป่าคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตแล้วถูกนายเดวิดเตะที่หลังสมทบด้วยภรรยาชาวไทยที่เข้ามาพูดจาดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีคนไทยและคนท้องถิ่นภูเก็ตจนกลายเป็นกระแสโด่งดังทั่วประเทศปัจจุบันนะครับเงื่อนงำนะครับสำคัญของเรื่องนี้มิได้อยู่แค่ประเด็นการทำร้ายร่างกายของแพทย์หญิงเท่านั้น หากแต่กำลังขยายไปสู่ประเด็นเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐการบุกรุกที่สาธารณะรวมถึงประเด็นในเรื่องของเอกสารนส3กนะครับบริเวณแหลมมายูตำบลป่าคอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตทั้งระบบด้วยเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมานายสุวัฒน์นะครับสาวรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มงานป้องกันนะครับการทุจริตสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ตได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อมูลในเชิงลึกวิลล่าบริเวณหาดยามูตำบลป่าคอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบไปด้วยเทศบาลตำบลป่าคลอกนะครับอำเภอถลางร่วมลงพื้นที่และสำนักงานที่ดินที่ได้ลงพื้นที่มากำหนดแนวเขตที่ดินแล้วว่าในส่วนใดเป็นของเอกชนและในส่วนใดเป็นพื้นที่สาธารณะ จากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าบันไดของสะพานไม้ที่มีการก่อสร้างรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่สาธารณะจะได้มีคำสั่งให้มีการรื้อถอนแล้วนั้นซึ่งจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่วิลล่ากำลังทำการขุดนะครับเจาะนะครับหรือนะครับ รื้อถอนออกไปอยู่ ขณะที่นายปัญญานะครับสำเภารันนายกเทศมนตรีนะครับตำบลป่าคอกอำเภอถลางได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนว่าหลังจากทราบว่าการดำเนินการก่อสร้างบันไดของวิลล่าดังกล่าวยื่นลงมาในพื้นที่สาธารณะแต่ยังไม่ถึงชายหาดนะครับเทศบาลได้ลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกับที่ดินอำเภอและนะครับที่ดินจังหวัดเพื่อตรวจสอบว่าเป็นที่ดินประเภทไหนและเมื่อเป็น ที่ดินสาธารณะนะครับทางตำบลได้ดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีผู้ที่กระทำความผิดในข้อหาบุกรุกที่สาธารณะแล้วนายปัญญากล่าวอีกว่าส่วนที่เกี่ยวข้องกับพรบควบคุมอาคารเมื่อมีการก่อสร้างไม่ได้ขออนุญาตและจะต้องสั่งรื้อถอนและออกคำสั่งระงับในการใช้พื้นที่ดังกล่าวและต้องทำการสั่งรื้อถอนตามพรบควบคุมอาคารภายใน30วันแต่ในวันนี้เวลาผ่านมาประมาณ 4-5 วันเจ้าของวิลล่าได้ทำการรื้อถอนเองโดยไม่มีการยื่นอุทธรณ์ตามแนวทางของคดีนะครับโดยทราบว่ามีการรื้อถอนในวันที่ 5 มีนาเพียง2หลังคือหลังที่เกิดเหตุและหลังใกล้เคียงเท่านั้น ด้านนายสุวัฒน์เสาวรัตน์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ตได้ให้สัมภาษณ์ว่าการลงพื้นที่ของทีมปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ตเพื่อตรวจสอบและสืบสวนข้อมูลเกี่ยวกับประเด็นปัญหาทั้งการก่อสร้างนะครับสิ่งรุกล้ำพื้นที่สาธารณะและการออกเอกสารสิทธิ์พื้นที่ทั้งแปลงกว่า 120 ไร่ ซึ่งทราบว่ามีวิลล่าอยู่ประมาณ 30-32 หลัง โดยจะตรวจสอบข้อมูลว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือข้าราชการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่และหากพบว่าในกรณีใดมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทางสำนักงานปปช.จะเร่งดำเนินการตรวจสอบพร้อมกับไต่สวนเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายต่อไปปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ตจะดำเนินการตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐคนใดที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดหรือไม่และจะขยายผลและประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ามีส่วนของชายหาดหรือพื้นที่สาธารณะจุดใดที่มีการลุกล้ำนะครับและดำเนินการเช่นเดียวกันกับหาดยามู ในส่วนวิลล่าใกล้เคียงบริเวณโดยรอบหาดยามูเบื้องต้นพบว่ามีวิลล่าที่มีบันไดยื่นมาที่ชายหาดหลายแห่งด้วยนายสุวัฒน์ระบุนะครับจากคำให้การของนายสุวัฒน์เสาวรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ตดังกล่าวชี้ให้เห็นว่าเป้าประสงค์สำคัญในการตรวจสอบเรื่องนี้มิได้อยู่แค่ประเด็นปัญหาเรื่องของการก่อสร้างรุกล้ำพื้นที่สาธารณะเท่านั้นหากนะครับแต่กำลังมุ่งตรงเข้าไปสู่ขบวนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐเป็นสำคัญเป็นพื้นที่เอกสารสิทธิ์ฝ่า120 ไร่จำนวนวิลล่าที่อยู่นะครับข่ายในการตรวจสอบมากกว่า 30 ถึง 32 หลังนับเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวเพราะต้องไม่ลืมว่าจังหวัดภูเก็ตนับเป็นจังหวัดที่ถูกตรวจสอบพบปัญหาการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐอยู่บ่อยครั้งส่วนเจ้าหน้าที่รัฐตัวละครสำคัญในบริเวณหาดยามูตำบลป่าคอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตจะเป็นขบวนการเดียวกับละครที่สร้างปัญหา จะเป็นขบวนการเดียวกันกับตัวละครที่สร้างปัญหาในพื้นที่อื่นๆที่เคยถูกตรวจสอบไปแล้วก่อนหน้านี้หรือไม่บทสรุปสุดท้ายผลการตรวจสอบจะออกมาเป็นอย่างไรต้องคอยติดตามกันต่อไปนะแบบห้ามกระพริบตาโดยเด็ดขาดก็ต้องบอกก่อนนะครับเรื่องนี้นะครับประชาชนอย่างพวกเราต้องลุกขึ้นมาช่วยกันติดตามตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์และวิเคราะห์นะครับและก็ต้องนำเสนออย่างที่บอกว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับที่เรื่องนี้เงียบเรื่องนี้หายสุดท้ายแล้ว คนที่อยู่เบื้องหลังก็ไม่ได้รับการลงโทษสักทีนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะนะครับต้องการให้เรื่องนี้เงียบเรื่องนี้หายจับตัวเล็กๆจิ๊บจิ๊บจ้อยๆจบไปก็จบไป นักข่าวไม่นำเสนอทุกอย่างก็จบทุกอย่างก็เงียบนะครับเป็นการขบวนการที่ช่วยกันหรือเปล่า วันนี้ประชาชนทุกคนต้องลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมาช่วยกัน ลุกขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ลุกขึ้นมาวิเคราะห์ลุกขึ้นมาตั้งคำถามนะครับและลุกขึ้นมาติดตามว่าสถานการณ์ไปถึงไหนแล้วเหตุการณ์ไปถึงไหนแล้ว อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ถ้าประชาชนลุกขึ้นมาช่วยกันนะครับแน่นอนครับว่าประชาชนทุกคนอาจจะไม่ได้ลุกขึ้นมาได้หมดทุกคน แต่วันนี้มีเพียงแค่ไม่กี่คนที่ลุกขึ้นมาพูด ลุกขึ้นมาตั้งคำถาม ลุกขึ้นมาตั้งข้อสังเกต แล้วประชาชนทุกคนช่วยกันแชร์ข้อมูล ช่วยกันนำเสนอข้อมูลออกไป ช่วยกันแชร์ออกไป อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุด วันนี้เราพึ่ง นะครับนักข่าวหรือช่องข่าวหลักอย่างเดียวไม่ได้ เพราะก็ต้องเข้าใจว่าช่องข่าวหลักๆ ส่วนใหญ่เขาก็ต้องนำเสนอข่าวที่เกิดขึ้นนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเนี่ยเพราะเขาเป็นช่องข่าวในการนำเสนอข่าว แต่วันนี้นะครับช่องที่เป็นอย่างพวกผมเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยไม่ได้นำเสนอข่าวตามข่าวที่เกิดขึ้น แต่อยากจะหยิบข่าวไหนขึ้นมานำเสนอ หยิบข่าวไหนขึ้นมาติดตาม หยิบข่าวไหนขึ้นมานะครับวิพากษ์วิจารณ์พูดคุยกัน อันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่เรื่องนี้มันเป็นทรัพย์สมบัติของชาติ อย่าให้บุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง มาร่วมมือกันเพื่อจะฮุบสมบัติของชาติ พวกเราต้องช่วยกันครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ